สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนคะวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนในหน่วยที่ 4 ค่ะกฎข้อที่ 1 ของ thermodynamics นะคะ วัตถุประสงค์นะคะของบทนี้นะคะ อาจารย์ก็จะทำเป็น 2 EP นะคะ EP แรกก็คือเพื่อคำนวณกฎข้อที่ 1 ของ thermodynamics ของระบบปิดนะคะ ส่วน EP ต่อไปนะคะก็จะเป็นการคำนวณกฎข้อที่ 1 ของ thermodynamics ของระบบเปิดนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนของระบบปิดก่อนนะคะ ระบบปิดคืออะไรนะคะ ก็คือระบบที่มวลนะคะ มวลไม่สามารถผ่านเข้าออกในระบบได้นะคะ แต่พลังงานนะคะ สามารถที่จะถ่ายเทเข้าออกในระบบได้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ สมการสมดุลพลังงานของ thermodynamics หรือกฎข้อที่ 1 ของ thermodynamics กล่าวไว้ว่า พลังงานไม่สามารถสร้างหรือทำลายไปได้ แต่พลังงานสามารถที่จะเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้นะคะ ซึ่งสมการนี้นะคะเราได้เรียนแล้วนะคะในบทที่ 3 นะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างเอ่ย มี Q ลบ W เท่ากับ delta E หรือเท่ากับ delta U บวก delta KE บวก delta PE นะคะ ถ้าบรรทัดนี้นะคะเป็นอักษรตัวพิมพ์ใหญ่หน่วยนะคะ หน่วยก็จะอยู่ในรูปของกิโลจูล ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ ก็คือเป็นจำเพาะละนะคะ เราจะต้องหารด้วยมวล Q ส่วนมวลหรือ M นะคะ จะเป็น Q ตัวเล็ก W ส่วน M จะเป็น W ตัวเล็ก ทุกอย่างก็จะเป็นตัวเล็กหมด และหน่วยของมันก็จะกลายเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะคะ ทีนี้เรามาดูแต่ละตัวนะคะ Q คืออะไร Q คือความร้อนสุทธินะคะ ก็คือเป็นความร้อนที่ถ่ายเทเข้าออกในระบบ 2 นะคะ W คืองานสุทธินะคะ งานสุทธิก็คืออาจจะเป็นงานทางไฟฟ้านะคะ งานทางกลก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ พลังงานรวมนะคะ ซึ่งพลังงานรวมนี้จะเกิดจากการรวมตัวกันระหว่างพลังงานภายในก็คือ U นั่นเอง พลังงานจลน์นะคะก็คือ KE และพลังงานศักย์นะคะ ก็คือมีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ ส่วนพลังงานจลน์ก็คือมีการเคลื่อนที่ในแนวราบ และมีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้คือค่าความหมายของตัวแปรแต่ละตัวนะคะ แล้วนะคะ ซึ่งจากสมการนะคะ จากสมการตัวข้างบนนี้นะคะ งานนะคะ จะเห็นได้ว่างานเราจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะคะ ก็คือกรณีที่ห้อยด้วย B W ห้อยด้วย B ก็คือ งานที่เกิดจากการขยายตัวของขอบเขตนะคะ บวกกับ W other ก็คืองานอื่นๆนะคะ งานอื่นๆก็คืองานทางไฟฟ้างานทางกลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีใบกวนเข้าไป เพราะฉะนั้นใบกวนเกิดการหมุนได้ก็คือจากมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ก็คือ มีการ เป็นทางกลนะคะ ส่วนงานทางไฟฟ้าอาจจะมีทางการนำขดลวดเข้ามา ขดลวดความร้อนเข้ามาต้มน้ำเพื่อให้น้ำเดือด เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ พลังงานภายในนะคะ พลังงานภายในเกิดจากอิทธิพลต่างๆ เช่น การหมุนและการสั่นของอิเล็กตรอน การเคลื่อนที่ของโมเลกุล หรือการเกาะกลุ่มทางเคมีของโมเลกุล ซึ่งพลังงานภายในนี้จะเกี่ยวข้องกับอนุภาคเล็กๆที่อยู่ในสารอยู่ในสสารอยู่ในอย่างเช่นของน้ำนะคะ ของน้ำหรือตัวโครงสร้างหรือโมเลกุลของ วัสดุหรือวัตถุที่เรานำมาพิจารณานั่นเองนะคะ ซึ่ง U นะคะ U ถ้าเป็นของเหลวนะคะ ถ้าเป็นของเหลว ก็จะมีทั้งเป็น liquid แล้วก็ I นะคะ แล้วเราก็จะแปลงรูปออกมานะคะ จาก U ตัวใหญ่มาเป็น U ตัวเล็กนะคะ แล้วเราก็จะได้สมการที่ใช้นะคะ สมการที่ใช้ในการคำนวณกรณีที่เป็น ของผสมอิ่มตัวก็จะกลายเป็น U เท่ากับ UF บวก XUFG นั่นเอง นะคะ ซึ่ง UF F ห้อยก็คือเป็น liquid หรือเป็น fluid นะคะ ส่วน UFG ก็คือความต่างของ ก๊าซกับ fluid นะคะ X คืออะไร X ก็คือคุณสมบัติของ I นะคะ หรือสัดส่วนของ I นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ถ้ามันอยู่ในรูปของ ของผสมอิ่มตัว หรืออยู่ในสถานะของของผสมอิ่มตัว เราจะต้องใช้สมการนี้นะคะ ในการหาค่า U ออกมา ซึ่ง UF และ UFG เราจะได้จากการเปิดตาราง thermodynamics นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างที่ 4-2 นะคะ ถังที่มีวัตถุแข็งเกร็งนะคะ เป็นวัตถุแข็งเกร็งนะคะ ประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะคะ ประกอบไปด้วย 2 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ในส่วนแรกนะคะ จะบรรจุน้ำ H2O เห็นไหมคะ H2O มีมวล 5 กิโลกรัมนะคะ มี P pressure 200 กิโลปาสคาล นะคะ แล้วก็ T1 เท่ากับ 25 องศาเซลเซียส นี่คือสถานะที่ 1 นะคะ และโจทย์บอกว่านะคะ และโจทย์บอกว่า และส่วน อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ เป็นพื้นที่ว่าง และมีแผ่นกั้นเป็น partition กั้นอยู่นะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ มีพลังงานความร้อนเข้ามา พลังงานความร้อนเข้ามาทำให้น้ำมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพิ่มสูงขึ้นมันก็เลยดัน partition ตัวนี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นไปจน เต็มพื้นที่ถังนะคะ แล้วทีนี้โจทย์ต้องการหาอะไรนะคะ โจทย์ต้องการหาข้อ A นะคะ ข้อ A ปริมาตรของถังนะคะ ข้อ B คือ pressure นะคะ pressure ตรงไหน pressure final ก็คือ ตัวสุดท้ายนั่นเอง pressure 2นะคะ P2 นั่นเองนะคะ และก็ heat transfer หรือความร้อนที่เข้าไปในระบบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาดูนะคะในข้อ A คำนวณได้ยังไงนะคะคำนวณนะคะ เราก็จะต้องหา V ใช่ไหมหา V ปริมาตร เราจะต้องมีการเปิดตาราง A4 นะคะ เพื่อหา V1 ก็คือ V ตัวเล็กนั่นเองที่ ของเหลว 25 องศาเซลเซียส เราเปิดตาราง A4 เราจะได้ค่านี้ออกมา นักศึกษาลองเปิดตามอาจารย์นะคะ แล้วก็ นะคะ V1 ปริมาตรที่1นะคะ ปริมาตรที่ 1 V1 เท่ากับ m คูณด้วย v ตัวเล็ก1นะคะ ก็คือเอาค่าที่ได้จากการเปิดตารางมาแทนค่าเข้าไป ส่วนมวลโจทย์กำหนดให้แล้ว นะคะ ก็คือ 5 กิโลกรัม ก็คูณออกมา เราก็จะได้ปริมาตรที่1นะคะ เพราะฉะนั้น ถังนะคะ ถังก็จะมีปริมาตรเท่าไหร่คะ นี่คือปริมาตรที่ 1 เขาบอกว่าถัง 2 ส่วนเท่ากัน แสดงว่าก็คูณ 2 เข้าไป เท่ากับ 0.01 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ข้อ B นะคะก็คือ final pressure นะคะ final pressure หาจากยังไง เราก็ไปดูมันเกิดการขยายตัวใช่ไหมคะ เกิดการขยายตัวแสดงว่าปริมาตรก็คือเท่าไหร่คะ ปริมาตรก็คือเมื่อกี้ 0.01 ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมคะ ถ้าเราหาร m เข้าไปนะคะ หาร m เข้าไป มวลคงที่ใช่ไหมคะ มวลคงที่มวลไม่สามารถเข้าออกได้เนาะระบบปิดมวลคงที่ เพราะฉะนั้น V2 นะคะ V เล็ก 2 ก็คือเอาปริมาตรทั้งหมดหารด้วย m นั่นเอง จะกลายเป็น 0.002 นะคะ แล้วเราก็ไปเปิดตาราง A4 เช่นเดิมนะคะเปิดตาราง A4 เช่นเดิมนะคะ ไปหา VF กับ VG นะคะ ที่อะไรที่ T เท่ากับ 25 องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะได้ค่าออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทราบว่า เฮ้ย ไอ้ V2 นะ มันอยู่ระหว่างช่วง VF กับ VG เพราะฉะนั้นสถานะของมันคือ Sat Liquid Vapor Mixture หรือ Sat Mixture นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสถานะสุดท้ายก็คือเป็น Sat Mixture สังเกตได้จากรูปนี้เขาก็ใบ้มาให้แล้วนะคะ มันอยู่ระหว่างเส้นภูเขาสองฝั่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น Sat Mixture นั่นเอง นะคะ เราถ้าเป็นกรณีที่เป็น Sat Mixture เราก็เอา P sat มาตอบได้เลย ก็คือ P2 เท่ากับ P sat 25 องศาเซลเซียส เท่ากับ 0.1698 เปิดตาราง A4 นะคะนักศึกษาลองไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้แล้ว heat transfer เข้ามาเท่าไหร่ เราก็จะต้องอาศัยสมการนี้นั่นเองนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มี Q แน่นอนนะคะ มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ไม่มี เราก็ตัดพจน์นี้ออกนะคะ มีพลังงานเคลื่อนที่ไหมคะ ไม่มีนะคะ มีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องไหมก็ไม่มี มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งไหมก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสมการสุดท้ายของเราก็จะเหลือเป็น Q in เท่ากับ delta U ซึ่งมันแปลงได้จาก M มวลคงที่ใช่ไหมคะ มวลคงที่นะ ระบบปิด คูณด้วย U 2ลบ U 1นะคะ ซึ่ง U 1หาได้จากการเปิดตารางนะคะ A4 ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วน U 2นะคะก็คือ the quality at final เรารู้ว่า U 2สถานะที่ 2 เป็น sat mixture สิ่งสำคัญที่ต้องหาก็คือ x 2นะคะ ซึ่ง x 2หาได้ไงก็หาจาก v 2ลบ vf ส่วนด้วย vfg ก็คือเอา vg ลบ vf นั่นเองก็จะได้ค่า x ออกมานะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปแทนค่าค่ะ u 2นะคะเท่ากับ uf บวก xufg ก็แทนค่าเข้าไป uf ได้จากการเปิดตารางนี่ใช่ไหมคะ u 1เนาะบวกกับค่า x อันนี้คือค่า x ก็มาแทนลงไปนะคะ คูณด้วยอะไรคะ ufg นะคะ ufg ก็เปิดตารางเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้ค่า u ออกมา เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่า u แต่ละตัวไปแทนกลับไปแทน เราจะได้เป็น q เท่ากับ 5 คูณด้วย u 2ลบ u 1นะคะอ๋อรู้สึกว่าอาจารย์จะแทนค่านี้ผิดนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาช่วยอาจารย์ด้วยนะคะอ๋อไม่ผิดไม่ผิดนะคะ เพียงแต่มันต่างกันแค่ทศนิยมโอเคถูกแล้วนะคะQ เท่ากับนะคะ5คูณด้วย u 2ลบ u 1ก็จะได้ค่า Q in เข้าไปก็คือ 0.25 กิโลจูลนั่นเองค่ะ เอนทัลปีนะคะสำหรับ เอนทัลปีก็เป็นคุณสมบัติทาง thermodynamics ของสารตัวกลางนะคะ ก็คือหมายถึงผลรวมของพลังงานภายในนะคะ กับผลคูณของความดันและปริมาตร ซึ่ง H เท่ากับอะไรคะ U บวก PV นะคะ ถ้าทำให้เป็นตัวเล็กก็คือหาร m เข้าไปนะคะ ก็คือ H เท่ากับ U บวก P pressure นี่คือ P ตัวใหญ่อยู่แล้วนะคะ คูณด้วย V ตัวเล็กนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างคือสมการที่ ตัวอย่าง ยกตัวอย่างที่ 4-3 นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นลูกสูบนะคะ piston cylinder นะคะกระบอกสูบเนาะ บรรจุ Sat water vapor นะคะ Sat vapor ก็คือไออิ่มตัว เขาบอกสถานะมาให้แล้วนะคะ สถานะที่ 1 คือไออิ่มตัว 25 กรัม นี่คือมวล นะคะ ต่อไปค่ะ มี pressure เท่ากับเท่าไหร่คะ P2 เท่ากับ P1 เนาะแสดงว่าสถานะ เห็นไหมสังเกตเส้นตรงตรงนี้นะคะ มี P pressure เท่ากันก็คือ 300 กิโลปาสคาล นะคะ และ a resistance heater within the cylinder is turned on and pass a current มีขดลวดไฟฟ้าค่ะ ให้ความร้อนเข้าไป ขดลวดไฟฟ้าให้ความร้อนโดยที่มี กระแส 0.2 แอมป์นะคะ มี ค่าความต่างศักย์ 0.120 โวลต์นะคะ นี่คือซอสของมันนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็มี heat loss หรือ Q out นะคะ Q ที่มัน ถ่ายเทออกไปเนี่ย 3.7 กิโลจูลนะคะ ข้อที่ 1 ข้อ A นะคะ เขาให้หาอะไรคะ หาความสัมพันธ์ show that for a closed system for boundary work WB นะคะ WB ก็คือการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรและการเปลี่ยนแปลงของ delta U นะคะ หาความสัมพันธ์ออกมาให้อยู่ในรูปของ delta H นะคะ หาสมการออกมาให้มันอยู่ในความสัมพันธ์ delta U กับ delta H นะคะ ข้อ B หา final temperature นะคะ หา T2 นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้สมการตั้งต้นเหมือนเดิมก็คือ Q ลบ งานเท่ากับ delta U บวก delta KE บวก delta PE ไม่มีการเคลื่อนที่ ด้วยความเร็ว ไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะ พลังงานศักย์พลังงานจลน์เท่ากับ0นะคะ ก็จะเหลือแค่สมการนี้นะคะ Q ลบ W other ลบ WB เท่ากับ U2 ลบ U1 นะคะ อาจารย์กระจายลบเข้าไปนะคะ อาจารย์กระจายลบเข้าไปมันก็เลยอยู่ในรูปแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแปลงนะคะ แปลง WB ก็คือการ ขยายตัวของลูกสูบนั่นเอง ก็คือ P คูณด้วยปริมาตร 2 ลบปริมาตร 1 ปริมาตร 2 มีค่าเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เท่ากับ U2 ลบ U1 นะคะ ซึ่งพจน์นี้ก็คือ WB นั่นเอง นะคะ P เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะแปลงสมการได้เป็น Q ลบ W other เท่ากับ U2 บวก P2 V2 อันนี้คือเราจับกลุ่มกัน ให้มันอยู่ในความสัมพันธ์ของ U บวก PV ซึ่งเราจะได้เป็น H2 ลบ H1 นั่นเอง นี่คือสมการที่เราจะต้องใช้ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะหา Final Temperature จากสมการนี้แหละที่เราหามานะคะเราก็แทนค่าเข้าไป W outer คืออะไร W ที่เกิดจากขดลวดไฟฟ้านั่นเองนะคะเราก็แทนค่าเข้าไป VI delta T V ความต่างศักย์ I คือกระแสเวลาเท่าไหร่เราก็คูณเข้าไปนะคะทำให้เป็นกิโลจูลในหน่วยของกิโลจูลก็จะได้ 7.2 กิโลจูลเดี๋ยวนักศึกษาลองไปกลับทบทวนอีกทีนึงนะคะ แล้ว H1 ล่ะ H1 ได้จากไหน H1 ได้จากการเปิดตารางที่ A5 P pressure 300 กิโลปาสคาลนะคะ สถานะคือ Sat vapor ได้ H1 ออกมาที่ Hg เท่ากับเท่านี้นะคะ ลองเปิดดูนะคะนักศึกษาถ้าไม่เปิดเราก็จะไม่ทราบนะคะว่ามันมาจากไหนนะคะต่อไปค่ะ ข้อ B เรายังหาไม่จบนะคะ หลังจากที่เราได้สมการออกมาแล้ว เราก็แทนค่านะคะ งานที่เกิดจากขดลวด 7.2 กิโลจูล มี Q out ก็คืองานออกใช่ไหมคะ งานออก 3. ขอโทษค่ะ พลังงานที่ถ่ายเทออก 3.7 กิโลจูลนะคะ คูณด้วย M นะคะ ก็คือมวล H2 ลบ H1 นะคะ H2 เราต้องหาจากตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายค่าออกมาได้เป็น 2,864.9 กิโลจูลนะคะ ซึ่งเราจะเอา H2 ตัวนี้ค่ะ ไปเปิดตารางอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดตารางที่ P pressure 300 กิโลปาสคาลนะคะ H2 เท่านี้เราจะได้ T temperature 2 ออกมาเท่ากับ 200 องศาเซลเซียส ซึ่งค่าตัวนี้หาได้จากตาราง A6 นั่นเองนะคะ ต้องฝากนักศึกษานะคะ ให้ไปหัดเปิดตารางตามที่อาจารย์เฉลยออกมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในห้องเพื่อทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ อาจารย์ฝากคำคมนิดนึงนะคะ ความพยายามเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำโจทย์ได้นะคะ เราอยากทำข้อสอบได้ เราจะต้องพยายามนะคะ ซึ่งความพยายามคือการลองคิดตามอาจารย์ ลองเปิดตารางตามอาจารย์ ลองคำนวณตามอาจารย์ดูนะคะ ถ้าได้ผลตามอาจารย์ปุ๊บ แล้วคุณลองปิดแล้วก็ทำเองโดยที่ไม่ต้องดูอาจารย์ นั่นแหละคือความพยายามนะคะ คุณก็จะทำข้อสอบได้นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ